สวัสดีครับ tee camp ครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องกล่องโฟมนะครับ กล่องโฟมยุคเก่าก็จะเป็นกล่องโฟมแบบที่ไม่สามารถพับได้ แต่วันนี้เราจะมารีวิวกล่องโฟมนะครับ ที่แบบสามารถพับได้พับเก็บเพื่อความสะดวกสบายในการพกพานะครับ และการใช้งานนะครับ อันนี้เป็นกล่องโฟมสีดำนะครับ สามารถเก็บความเย็นได้อยู่ประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีขนาดที่ค่อนข้างกระทัดรัดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาวัดขนาดตอนที่พับเก็บก่อนนะครับ ขนาดของมันกว้างนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 40 เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ 60 เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ 60 เซน ความสูงนะตอนที่พับอยู่นะครับ จะอยู่เพียงแค่ 10 เซนเท่านั้นครับ 10 เซน เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่กางออกแล้วนะครับ ว่าความสูง หรือว่าความยาวอยู่ที่เท่าไหร่ วิธีการใช้งานนะครับก็คือเปิดพับจากด้านข้างขึ้นมานะครับ เปิดพับบานพับด้านข้างขึ้นมาสองข้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบานพับหมดเลยนะครับ มีรอยพับ แล้วก็เราก็ดึงฝาด้านในอีก2อันขึ้นมานะครับ ดึงแล้วก็ดันเข้าไปให้ตรงล็อกนะครับ มันจะมีล็อก พอใส่ตรงล็อกปุ๊บก็จะเป็นลักษณะนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาวัดมิติของมันนะครับว่า อันนี้เป็นประตู2บานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดกันว่า ความกว้าง 40 เซนเท่าเดิมนะครับ ความกว้างเท่าเดิม ความยาว 60 เซนแต่ความสูงที่เปลี่ยนไป ความสูงนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 26 เซนนะครับ สูงขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาวัดภายในนะครับ ว่าความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ ความสูงภายในอยู่ที่ 21 เซนนะครับ สามารถใส่ของได้หลากหลายนะครับ จะเป็นของสดของร้อนก็ได้นะครับ สามารถเก็บได้ ถ้าใครกำลังมองหากล่องโฟมที่มีขนาดกระทัดรัดและสามารถพกพาได้สะดวกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าใครอยากจะได้ไม่เหมือนใคร หรือว่ามีดีไซน์ที่เก๋ไก๋นะครับ ลองเลือกดูตัวนี้ครับ ลองหาซื้อดูนะครับ หาไม่ยาก แต่ราคาค่อนข้างจะนิดหนึ่ง ราคาพอสมควรครับ งั้นขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ